สวัสดีครับ เนี่ยจะมาทำคลิปดับตะเกียงกระเช้าใหญ่นะครับ ที่เราจุดไว้แล้วถ้าเราจะทำการดับตะเกียง ก็คือปลดวาล์วลมกันเลยก็ได้ครับ ปลดวาล์วลมฟืดเนี่ย ความดันในถังรถเนี่ย ตะเกียงก็จะดับเลย หรือจะ ปิดวาล์วแป้นบิดเลยก็ได้ถูกวิธีครับ เพื่อที่จะให้ตะเกียงดับปกตินะครับ คือถ้าเราดับตะเกียงแล้วเราไม่ปลดวาล์วลมเนี่ย ความร้อนนะครับ ภายนอกผิวเนี่ย กับความดันในถังมันจะดันน้ำมันออกมาเจิ่งข้างนอกเต็มหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องปลดวาล์วลมแล้วก็ต้องรอให้ตะเกียงเย็นสนิท ไม่ให้ในถังมีความดันนะครับ ถึงจะเก็บตะเกียงได้ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับ เพราะว่า เพื่อนบางท่านไม่รู้อะครับ ไม่รู้วิธีดับตะเกียง แล้วคราวนี้ไม่ได้ปลดวาล์วลมตอนเช้าขึ้นมาก็น้ำมันเจิ่งเต็มพื้นหมดเลยครับ ก็นึกว่าตะเกียงเสียความจริงไม่ใช่ครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะดับตะเกียงเราก็ ปิดวาล์วแป้นบิดมาที่ สิบสองนาฬิกาครับ เนี่ยครับ แล้วก็ปลดวาล์วลม เมื่อความดันในถังลดลงเนี่ย ตะเกียงจะดับเลยครับ สนิทเลยครับ แต่ก็ต้องรอให้เย็นนะครับ กว่าจะเก็บเพราะว่า ต้องรอให้เย็นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ความร้อนผิวภายนอกเนี่ย มันจะทำให้ความดันในถังเกิดแล้วดันน้ำมันออกมาครับ นี่ก็ทำคลิป แบ่งปันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่อดทนฟังผมพูดจนจบ สวัสดีครับ